สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาชั้นปีที่ 3 สาขาวิชาพละศึกษาและสุขศึกษาคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
ครับสำหรับวันนี้ครับพวกเราจะมานำเสนอวิธีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแบบไม่มีอุปกรณ์ครับ โดยผู้ป่วยจะหมดสติและมีสติอยู่นะครับ โดยสมาชิกของกลุ่มเรามีดังนี้ครับ เริ่มจากคนแรกครับ
ครับ นายนรพัฒน์ตุเกียรติรหัสนักศึกษา 63100189228ครับ
สวัสดีครับ นายเสกสรรภูมิบุญครับ รหัสนักศึกษา 63100189209ครับ
สวัสดีค่ะ นางสาว Suphawadee Phothisan รหัสนักศึกษา 63100189207
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ สว่างกิจรุ่งโรจน์ครับ รหัสนักศึกษา 63100189220ครับ
ครับผมนายสุริกรชาดีครับรหัสนักศึกษา 63100189221ครับ
ครับและผมนะครับนายนวพลรูปสมครับรหัสนักศึกษา 63100189230ครับพร้อมแล้วพวกเราไปชมเลยครับ ครับสำหรับท่านี้ครับจะเป็นการ ช่วยเหลือแบบประคองครับสำหรับมีผู้ช่วยแค่1คนนะครับ ผู้ป่วยจะเจ็บเท้าหรือเจ็บขาข้างในข้างหนึ่งนะครับเราจะทำการประคองครับโดย ผู้ช่วยครับ จะประคอง มือซ้ายจะประคองที่ เอวของผู้ป่วยนะครับแล้ว แขนผู้ป่วย จะพาดไว้ที่คอนะครับ แล้วจะพยุงกันไปนะครับ
ค่ะ จะเป็นท่า อุ้มผู้ป่วยด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นคนที่เดินไม่ได้นะคะ ก็จะใช้วิธีการอุ้มนะคะ โดยที่ผู้ที่ช่วยเหลือนะคะ ต้องมีน้ำหนักมากกว่าผู้ที่บาดเจ็บนะคะ หรือผู้ที่บาดเจ็บต้องมีน้ำหนักน้อยกว่าผู้ช่วยเหลือนะคะ
ครับสำหรับท่านี้ครับจะเป็นการช่วยเหลือแบบ มีผู้ช่วยเหลือที่มากกว่า1คนนะครับ โดยจะช่วยเหลือผู้ป่วยที่ไม่สามารถเดินได้หรือเจ็บขาครับแต่ยังมีสติอยู่แขนยังใช้ได้นะครับ โดยจะให้ผู้ช่วยเหลือทั้งสองคนครับ ทำมือประสานกันเป็นรูปแค่นะครับ ทั้งสองคน แล้วให้ผู้ช่วยทั้งสองคนนะครับ ยอเข่าลง จากนั้นครับให้ ผู้ป่วยนั่งบน มือที่ประสานกันครับมือทั้งสองข้างของผู้ป่วยนะครับจะโอบไหล่หรือคอของผู้ช่วยทั้งสองคนครับแล้วเคลื่อนย้าย ครับสำหรับท่านี้ครับจะเป็นการช่วยเหลือแบบมีผู้ช่วย2คนแล้วผู้ป่วยหมดสติและไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับทั้งแขนและขาไม่สามารถใช้งานได้นะครับโดย จะให้ผู้ช่วยคนแรกครับ แขนซ้ายจะประคองส่วนหัวไหล่และหัวของผู้ป่วยไว้นะครับ แขนขวาจะประคองใต้ลำตัวนะครับ ผู้ช่วยคนที่สองครับ ย่อลงเอาส่วนแขนซ้ายไว้ส่วนสะโพกครับ และแขนขวาไว้ตรงใต้เข่านะครับ โดยจะยกขึ้นพร้อมๆกันเป็น2จังหวะนะครับเอาไว้ที่ยกขึ้นมาจังหวะแรกไว้ที่เข่าก่อนครับ จังหวะที่2ยกขึ้นเลยครับ แล้วทำการเคลื่อนย้ายครับ
ครับสำหรับการช่วยเหลือผู้ป่วยแบบหมดสติ3คนนะครับ จะมีผู้ช่วยเหลือ3คนนะครับ คนแรกนะครับ ประคองบริเวณลำคอแล้วก็หลังส่วนบนนะครับ คนที่2ครับ ประคองบริเวณหลังส่วนล่างแล้วก็สะโพกครับ คนที่3ครับ ประคองบริเวณขาครับ โดยการยกนะครับ จะให้จังหวะพร้อมกัน2จังหวะนะครับ โดยจะให้หัวแถวเป็นคนนับนะครับ
1 2 3
นี่จะเป็นจังหวะที่1ครับ จังหวะที่2ยกขึ้นครับ
1 2 3
ครับทำการย้ายผู้ป่วยได้ครับ
ครับสำหรับท่านี้ครับจะมี ผู้ช่วยปฐมพยาบาลทั้งหมด4คนนะครับโดยจะเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่หมดสติ เจ็บหัว เจ็บแขนและเจ็บขาไม่สามารถช่วยเหลือของตัวเองได้นะครับเราจะยืนสลับฟันปลานะครับโดยจะมี1คนนะครับประคองหัวนะครับโดยคนแรกครับ จะปาอยู่ฝั่งนี้นะครับคอยประคองเขานะครับ คอยประคองขาครับแล้วส่วนหัวนะครับจะมี1คนคอยประคองหัวนะครับ คนแรกครับจะประคองส่วนขานะครับ คนที่สองครับคนด้านนี้นะครับจะประคองด้านสะโพกและด้านหลังนะครับ คนที่สามครับจะประคองหัวไหล่ ส่วนคอและด้านหลังนะครับด้านหลังขึ้นมานะครับด้านหลังส่วนบนนะครับ คนสุดท้ายครับจะประคองหัวนะครับ ไม่ให้ขยับเขยื้อนนะครับ โดยจะมี2จังหวะในการยกนะครับโดยสัญญาณจะเป็นคนที่คุมหัวนะครับให้สัญญาณเพื่อนครับ
เตรียมตัวพลิก1 2พลิก เตรียมตัวยก1 2ยก
และเคลื่อนย้ายออกจากสถานที่เลยครับ ครับผมสำหรับท่านนี้ครับจะเป็นการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยแบบมีผู้ช่วยปฐมพยาบาลทั้งหมด5คนนะครับโดยผู้ป่วยที่จะเคลื่อนย้ายไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับ พิการทางแขนขาและหมดสติเลยนะครับสำหรับคนแรกที่จะเข้าไปช่วยเหลือนะครับจะเป็นคนที่ไปเข้าประคองหัวนะครับ จะประคองส่วนหัวไว้จนถึงเกือบถึงหัวไหล่เลยนะครับ คนที่สองครับประคองช่วงหัวไหล่และ ด้านหลังส่วนบนนะครับ คนที่สอง ส่วนด้านหลังส่วนล่างและสะโพกนะครับ ต่อมาครับคนรองสุดท้ายครับจะประคองส่วน ต้นขานะครับแล้วก็ส่วนน่องนะครับส่วนผมคนสุดท้ายครับจะประคองส่วนเท้านะครับ แล้ว คนที่ประคองหัวจะเป็นคนที่ให้สัญญาณเพื่อยกนะครับ ยก1 2ยก1 2